โอ้ โอ้โห โอ้ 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 ให้เห็นนะฮะ สดๆเลยครับทุกคนโอ้โห อันนี้ซังมินนะครับทุกคน โอเคสดๆเลยนี่ยาดมนะฮะ นี่ยาดมนะครับโอ้โหยาดมนะ Welcome to Thailand นะ โอเค โอ้โห ก็ ครับ โอ้ สุดยอดเลยฮะ โอ้โห ขอโทษทีนะครับ ทุกคน เป็นไงบ้างทุกคน เป็นไงบ้างทุกคนพี่ๆที่อยู่กรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับสมใจอยากไหมครับ ผมทำให้เต็มที่นะฮะโอ้ปวดแขนมาก ปวดแขนมาก โอ้โห สวยมาก สวยมากทุกคน สวยมากทุกคนหล่อมาก ขอบคุณคนดูเกือบ 35,000 คนนะครับ ทุกคนตัวจริงสวยมากทุกคน กามินสวยมากๆครับสวยจริงๆซังมินก็หล่อมากยาดมก็สวยมากครับ แต่ซังมินนี่ซังมินกับ กามินโอ้โหยังกับซูเปอร์สตาร์หล่อมากฮะโอเค ทุกคนถ้าภาพไม่ชัดภาพค้างบอกต้อมนะ โอเคทุกคนอยาก save ภาพอยาก cap ภาพได้เลยนะครับผมอนุญาตนะครับ ใครอยากได้ภาพไปลงช่องผมอนุญาตนะครับ ไม่เป็นไรครับผมทำเพื่อทุกคน สวยมากหล่อมากซังมินหล่อมากฮะ กามินโอ้โหกามินสวยจริงๆทุกคนสวยมาก สวยมาก สวยมากครับ ซังมินน่าจะ180ครับ
ยังเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับสื่อก่อน
โอเคเดี๋ยวคุยกับสื่อนะ
คุยกับสื่อก่อนแล้วค่อย
ทุกคนเดี๋ยวจะมีสำนักข่าวบันเทิงของทีวีพูมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ผู้ชายคือซังมินครับซังมินเพื่อนของกามินครับ
ให้สื่อมานี่ใช่ไหม
เป็น ดาว TikTok เหมือนกันครับของทางเกาหลี เป็นเพื่อนของกามิน
โอเคพี่สื่อเดินเข้ามาเลยครับขอทางหน่อยครับพี่สื่อหน่อยครับ
โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ MC ทุกคน
ขอแป๊บเดียวนะครับพี่
ให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับ โหตัวจริงสวยมาก ตอนนี้ต้องปวดแขนมาก
ขอสื่อครับ ขอสื่อ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้ โอ้ได้ครับได้ครับ โทษทีนะครับ
เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้เหรอ
นี่กำลังให้สัมภาษณ์กับทีวีพูนะครับสำนักข่าวบันเทิง
Thank you, thank you, everyone. Thank you so much. Yes. Charlie, thank you. Charlie, do you see me?
กำลังถามว่าชาลีกำลังดูอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวขวานิดนึงเดี๋ยวขวานิดนึงเดี๋ยวขวานิดนึง
ดีใจมาก
เปิดทางนะเปิดทางเสร็จแล้วแต่กล้องถอยหน่อยนะครับเปิดทางหน่อยนะครับข้างหน้าถอยหน่อยนะครับ ถอยหน่อยนะครับ